ทุกคนนะครับผมมีปัญหาไหมครับในการเข้าเกมไม่ได้นะครับผมสำหรับ My Hero นั่นเองนะครับผมบน PC นะครับผมหรือว่าแอปจำลองต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น LD Player หรือว่า Nox นะฮะหรือว่าจะ BlueStacks นะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะได้หาวิธีแก้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นบนคอมนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับวิธีการทำนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยเริ่มแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาใน Google นะครับผมหรือว่า Google Home อะไรต่างๆของทุกคนนะครับผมและก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมว่า LD Player นะครับผม 64 บิตนะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าแอปอื่นได้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมนะครับผมลองแค่ LD Player นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมพอเรา search เสร็จปั๊บนะครับผมเราต้องหาเว็บนั่นเองนะครับผมซึ่งผมขอเลือกเว็บนี้ละกันนะครับผมในการดาวน์โหลดนะฮะนี่นะครับผมก็กดเข้าไปเลยปุ๊บนะครับผมนี่นะฮะเราก็จะมีลิงก์ให้โหลดนะครับผมเราก็โหลดไปเลยครับผม 64 บิตนะครับผมไป โหลดกันไปเลยนะครับผมแบบสดๆนะครับผมแล้วเราก็ทำการติดตั้งนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากนะ โอเคครับผมพอเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยอะไรสักอย่างทุกอย่างนั่นเองนะครับผมเราก็อย่างแรกนะครับที่ควรจะทำนะครับผมก็คือเราต้องลบไอ้นี่ก่อนนะครับผมไฟล์ที่ตัวเกมให้มานะครับผมไฟล์ตรงนี้นะครับผมถ้าใครมีนะครับผมรีบลบเลยนะครับผมก็ลบออกไปเลยนะครับผมอย่าให้มีนะครับผมกดรูปถังขยะไปเลยนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้น และเรานะครับผมก็ทำการกดสร้างใหม่เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมกดสร้างไปเลยนะฮะไม่ต้องสนใจอะไรนะครับผมและก็อย่าเพิ่งล็อกอินกับอีเมลนะครับผมอย่าเพิ่งทำนะครับผมตรงนี้อย่าเพิ่งยุ่งเลยนั่นเองนะครับผมพอเราทำอะไรเสร็จปั๊บนะครับผมเราก็เข้า Google มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เขียนไปเลยนะครับผมชื่อเกมนะครับผมดาวน์โหลด My Hero Hero อะไรก็พิมพ์ไปเลยนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับและผมก็แนะนำนะครับว่าให้เขียนคำว่า APK ไว้ข้างหลังด้วยนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยพอเราพิมพ์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ๊ยกว่าจะพิมพ์เสร็จนะครับเมื่อกี้พิมพ์ผิดไปหลายรอบเหมือนกันนะฮะ แต่พิมพ์ผิดมันน่าจะขึ้นเหมือนกันแหละทุกคนเนาะเพราะว่าเกมมีแค่เกมเดียวนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับลิงก์การโหลดนะครับผมหรือว่าเว็บการโหลดนั่นเองนะครับแล้วกดเข้าไปเลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับและเราก็กดการติดตั้งไปเลยนั่นเองนะครับผม58นะครับผมกดเข้าไปเลยนะนี่นะครับผมดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมนี่นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมและเราก็รอการดาวน์โหลดสักครู่นะครับผมนี่นะครับนี่นะและพอเราดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับผมเราก็เข้ามาที่ว่าเราเก็บไฟล์ไว้ตรงไหนนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมพอเราเจอไฟล์นะครับผมที่เราดาวน์โหลดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับมาอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ทำการนะครับผมดึงมันมานะครับผมดึงกดค้างมากดค้างมาเข้ามาในนี้โอเคกดเข้ามาปั๊บปึ๊บ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ลากเข้ามานะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเกมก็ทำการประมวลผลให้นะครับผมประมวลผลสิประมวลผลอะไรล่ะ เราก็ต้องรอสักครู่นะครับผมนี่นะครับตัวเกมก็จะเข้ามาใน LD Player เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นแล้วเราเข้าไปดูในเกมเดี๋ยวผมว่ามันจะได้จริง ๆ หรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นมาดูซิว่าได้หรือเปล่านะครับผม ไหนดูครับผมว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมมาดูสิครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอทำการดาวน์โหลดสักครู่แล้วกันนะครับผมว่ามันจะเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ได้อีกเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวลองดูอีกทีกันนะครับผมว่ามีวิธีแก้อีกนะครับผม นี่นะครับเราก็ทำตามมันไปก่อนนะครับผมนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาจิ๊กซอว์มาใส่แป๊บนะฮะว่ามันจะได้เล่นหรือเปล่า ลากจิ๊กซอว์เข้ามาครับผมเอาจิ๊กซอว์หายไปไหนวะ โอเคหาจิ๊กซอว์กันครับผม ตายิ่งไม่ดีอยู่โอเคกดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บนี่นะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็พิมพ์ชื่อไปเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ NT แล้วผม NT Channel นะครับผม NTCH ไปเลยแล้วกันเนาะ NTCH อะไรอย่างงี้ไปเลย อะไรประมาณนั้นกดเข้าไปแล้วผมนี่นะฮะ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่าหน้านี้ส่วนใหญ่เขาจะค้างกันนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเลยดูซิเฮ้ยนี่ครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกไม่มีขึ้นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเนี่ยผมมีให้ดาวน์โหลดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหม ก็น่าจะได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับผมสำหรับวิธีนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไปดูอีกช่อง YouTube ช่องหนึ่งมานั่นเองนะครับผมต้อง เดี๋ยวผมก็จะแปะเครดิตไว้ให้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะโอ้โหเล่นได้ปกติเลยครับผมดูโอเคนะครับนี่เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในการสอนดาวน์โหลดเกม My Hero นะครับผมบนคอมนะครับผม PC นะครับผมก็มีประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.